นะคะ ก่อนหน้านี้คือเป็นอาการวัยทอง อายุ สี่สิบเก้า ปีเริ่มเป็นวัยทองจะเย็นเย็นมาก่อน พอเย็นมาก่อนเสร็จปุ๊บแล้วมันจะ ร้อน ร้อนแล้วทีนี้เรื่องการหงุดหงิด ถ้าหงุดหงิดถ้าพี่อยู่คนเดียวจะไม่เป็นไรแต่ถ้ามีคนมาพูดโน่นพูดนี่แล้วพี่จะแบบ อารมณ์มันจะปี๊ดไปเลยปี๊ดแล้วบางทีมัน จะปวดหัวแล้วแบบอารมณ์แรงมากช่วง ช่วงที่เป็นวัยทองนะ พอมาสักพักแล้วที่นี่ก็คือที่ที่พี่กลัวกลัวเมน ไม่มา พี่ยังไม่อยากให้เมนพี่หยุด การวัยทองอ่ะพี่ไม่เข้าใจคำว่าวัยทองแต่ว่าวัยทองเนี่ยมันเมนมันหยุดไหมบางคนบอกว่าหยุดแต่เราสามารถที่จะไม่ให้มันหยุดได้ พี่ก็หาหาทุกวิถีทางอ่ะเพื่อจะไม่ให้เมนหยุดเพราะอายุเรายังแค่สี่สิบเก้าห้าสิบเงี้ย พอพอพี่ก็หาหาหาตัวที่กินสมุนไพรอะไรกิน
หาวิธีที่กับพี่แดง
แต่มัน พี่หากินเพื่อแต่ว่าให้พี่ไปหาหมอพี่ไปปรึกษาหมอพี่ไม่ไปแต่พี่จะศึกษาด้วยตัวเองแล้วพี่จะดูในโฆษณาแต่พี่ไม่กล้าซื้อกิน พอนะพี่ก็เลยอ่ะ ไป หาอาจารย์ไปเอาสมุนไพรมากินพอกินมันก็ยับยั้งได้ แต่มันก็ยังไม่ถือว่าเราเมนเรายังไม่มาอะไรเงี้ย แต่มันยับยั้งเรื่องการใบทองได้เมนเรามันไม่มา แต่พอมาเนี้ยปีเนี้ย เพิ่งมาปีเนี้ยพี่เข้าห้าสิบเอ็ด แต่เมนพี่มันยังไม่มา พอดีน้องอ่ะมีน้องอ่ะเขามาแนะนำให้พี่กินกาแฟ กินกาแฟตัวเนี้ย พอพอกินพอกินได้สิบห้าซอง เมนพี่มา พอเมนพี่มาเออพี่ก็ว่ามันดีนะแต่เรื่องอาการเรื่องปวดขาปวดอะไรของพี่อ่ะมันไม่มีอยู่แล้ว แต่พี่กังวลคือเรื่องนี้แหละคือเรื่อง ประจำเดือนของผู้หญิงเนี่ยมันไม่มาคือตัวนี้พี่กลัวคือพี่ไม่อยากให้มันหายไปเพราะถ้ามันหายไปผิวพรรณแล้วมันจะไม่ มันมันจะแห้งใช่ไหมเพราะพี่เป็นคนผิวแห้งคือพี่กลัวตรงเนี้ยถ้าหยุดได้ก็คืออย่างเนี้ยเราอยากให้ไปทนอายุห้าสิบห้าสิบเอ็ดเอ้ห้าสิบห้าขึ้นไปอ่ะมันจะหยุดได้ว่าแต่ช่วงเนี้ยเรา แต่ปีเนี้ยพี่ก็ห้าสิบเอ็ดพี่ยังยังคือยังห่วงสวยเรื่องผิวอยู่ว่างั้นเถอะอะไร พอพี่กินได้ประมาณสามกล่อง มันจะ กินตอนแรกพี่กินได้ประมาณสิบห้าซองอาการพี่มันจะเริ่มเปลี่ยนแบบวูบวาบวูบวาบแล้วพอนั้นปุ๊บสักพักหนึ่ง เมนพี่เนี่ยมันหายไปสองปีแล้วพอหนึ่งพอพี่มากินกาแฟตัวเนี้ยเมนพี่มา พี่ก็ยังตอนเนี้ยก็คือตอนที่พี่เรานี่ก็มีกับอาการเดือนที่สองจะมีอาการเริ่มมี เมนจะมาอีกรอบหนึ่ง พี่ว่าการที่เป็นวัยทองหรืออะไรเงี้ยมันก็จะดีขึ้น ช่วงนี้มันไม่ค่อยมีเหงื่อตกปกติที่จะร้อนจะหนาวพอได้กินกาแฟเนี้ยจะไม่มีอาการร้อนวูบวาบค่ะ กาแฟนี่ดีนะ